อย่างที่รู้กันว่า Mitsubishi xForce กำลังจะมาเมืองไทยในเร็วๆนี้ แต่ณเวลานี้ก็มีหลายประเทศที่เริ่มเปิดตัวไปแล้วเหมือนกัน อยากรู้ใช่ไหมว่าข้อมูลในภาพรวมเป็นอย่างไร ไปดูกันเลย อันที่จริงแล้วดีไซน์รถสไตล์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกใน Mitsubishi เพราะถ้าย้อนไปในปี 2010 Mitsubishi ก็ได้เปิดตัว RVR ถึงแม้ว่าจะเป็นชื่อที่ใช้มาอย่างยาวนาน แต่ตัวรถนั้นมันก็คือ Lancer EX ในเวอร์ชัน Crossover นั่นเอง แน่นอนว่าเวลาผ่านไปความนิยมของ Crossover ก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ส่วน RVR นั้นก็จะมีทายาททางอ้อมๆอย่าง Eclipse Cross เข้ามาแทนที่ และหลายประเทศก็ยังได้ Crossover ที่มีราคาเข้าถึงง่าย จึงได้มีการออกรุ่น xForce เข้ามาเสริม แต่ในบางประเทศก็จะมีการคงชื่อเดิมเอาไว้ในชื่อ Outlander Sport ซึ่งแน่นอนว่าตัวที่แล้วก็จะเป็น RVR ที่เราไปเมื่อกี้นี้ โอเค ในเมื่อรถคันนี้กำลังจะเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้ มีข้อมูลอะไรบ้างที่เราทราบกันแล้ว ไปฟังกันเลยสำหรับดีไซน์ภายนอกจะมาเป็นแบบ Dynamic Shield Generation ใหม่ ซึ่งตัวกระจังหน้าก็จะมาเป็นแบบไร้ขอบ อีกทั้งไฟหน้าเองก็จะเป็นแบบ Full LED รวมไฟเล็กกับไฟหรี่และไฟส่องสว่างเวลากลางวันเข้าไว้ด้วยกัน โดยจะมีไฟสูงกับไฟต่ำนั้นอยู่ใต้ไฟ Daytime Running Light อีกทีหนึ่งแถมมีการตกแต่งด้วยสีเงินอีกด้วย ส่วนกันชนหน้าก็จะมีการทำให้มีดูมีมิติยิ่งขึ้น และที่สำคัญมีไฟตัดหมอกหน้ามาให้ นอกจากนี้ตัวการ์ดกันชนหน้าก็จะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถอีกต่างหาก แต่ถ้าเกิดรุ่นไหนไม่มีมิตซูบิชิก็ไม่ใจร้ายครับ ก็จะมีช่องว่างๆให้ไปติดกันในภายหลัง ด้านข้างจะมีการออกแบบเส้นสายตัวรถให้ดูโฉบเฉี่ยวกว่าที่เคย อีกทั้งตัวแนวกระจกนั้น แม้จะมีเส้นสายที่ดูโค้งมน แต่ในภาพรวมนั้นก็ยังคงมีแอบเหลี่ยมๆอยู่บ้างนะ โดยจะมีกระจกมองข้างที่แน่นอนว่าจะสามารถปรับและพับด้วยไฟฟ้า และบางรุ่นนั้นจะพับทันทีเมื่อล็อกรถ โดยมือจับประตูจะยังคงเป็นแบบสีตามตัวรถเช่นเคย ส่วนชายล่างก็จะมีการตกแต่งด้วยสีเงิน ที่จะมีการทำลวดลายให้ดูแปลกตา และเป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่น แล้วก็จะมีการตกแต่งโป่งล้อสีดำพร้อมกับทำลายเสมือน เพื่อให้มีเส้นสายที่ดูบึกบึนขึ้นได้อีก ส่วนล้ออัลลอย แน่นอนว่าหลายประเทศนั้นจะมาพร้อมกับขนาด 18 นิ้วที่ดูเรียบหรู แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นรองลงมา ล้ออัลลอยก็จะลดขนาดเหลือเพียง 17 นิ้วเท่านั้น แม้ดีไซน์จะไม่สวย แต่อย่างน้อยค่ายางถูก สำหรับด้านหลังแม้ดีไซน์จะดูเรียบง่ายและแอบคลีน แต่อย่างน้อยดีไซน์ต่างๆนั้นก็จะมีลูกเล่นอยู่เหมือนกัน ทั้งไฟท้ายที่มาเป็นแบบ Full LED และพยายามจะล้อกับไฟหน้าอย่างเห็นได้ชัด พร้อมกับกันชนหลังก็จะมีการตกแต่งด้วยสีตามตัวรถตัดกับสีดำเพื่อความแปลกตา รวมไปถึงสปอยเลอร์หลังที่จะอยู่บริเวณเดียวกับเสาอากาศแบบครีบปลาอีกด้วย นอกจากนี้ประตูหลังเองก็จะมาเป็นแบบไฟฟ้าติดตั้งระบบเตะเปิดมาให้ตามสมัยนิยม ซึ่งมีข้อดีที่ว่าจะช่วยทุ่นแรงในการเปิดประตูท้ายนั่นเอง ส่วนบนหลังคาก็จะมาพร้อมกับราวยึดสัมภาระ ซึ่งก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของความเท่และการใช้งานจริง แต่ในบางประเทศนั้นอาจจะต้องซื้อเพิ่ม ส่วน moonroof นั้น ถ้าที่ฟังมาดูเหมือนว่าถ้าติดไปแล้วน้ำหนักตัวรถก็จะเพิ่มขึ้น ดังนั้นจึงยังไม่มีการใส่มาให้ แต่ในภายหลังเป็นยังไง อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับสำหรับขนาดตัวรถจะมีความยาว 4,390 มิลลิเมตร กว้าง 1,810 มิลลิเมตร สูง 1,660 มิลลิเมตร และฐานล้อยาว 2,650 มิลลิเมตร เมื่อเทียบกับรุ่น ASX กับ RVR โฉมก่อน จะเห็นว่าตัวรถก็จะยาวขึ้นอีก 25 มิลลิเมตร สูงขึ้นอีก 20 มิลลิเมตร แต่ฐานล้อสั้นลง 20 มิลลิเมตร ตามพื้นฐานรถที่เล็กกว่า แต่ความกว้างนั้นเท่ากันเป๊ะเลยครับ เมื่อเทียบกับแชมป์ Crossover ไซส์เล็กอย่าง Yaris Cross จะเห็นว่าขนาดใหญ่ขึ้นในทุกมิติ ทั้งยาวขึ้น 80 มิลลิเมตร กว้างขึ้น 40 มิลลิเมตร สูงขึ้น 45 มิลลิเมตร และฐานล้อยาวขึ้น 30 มิลลิเมตร พอขึ้นไปเทียบกับ HRV eHEV จะเห็นว่า xForce นั้นยาวขึ้นอีก 5 มิลลิเมตร กว้างขึ้นอีก 20 มิลลิเมตร สูงขึ้นอีก 70 มิลลิเมตร และฐานล้อยาวขึ้นอีก 40 มิลลิเมตร พอเทียบกับ Corolla Cross เริ่มเห็นได้ชัดว่าตัวรถสั้นลง 65 มิลลิเมตร แคบลง 15 มิลลิเมตร แต่ความสูงเพิ่มขึ้นอีก 40 มิลลิเมตร และฐานล้อยาวกว่า 10 มิลลิเมตร พอเทียบกับ Mazda CX-30 เห็นได้ชัดว่า xForce สั้นกว่า 5 มิลลิเมตร แต่กลับกว้างกว่า 15 มิลลิเมตร สูงกว่า 120 มิลลิเมตร และฐานล้อยาวกว่า 5 มิลลิเมตร ทำให้เห็นว่าขนาดตัวถังนั้นเป็นรองแค่ Corolla Cross กับ CX-30 แค่นั้นเลย ส่วนสีรถจะมีให้เลือกถึง 6 เฉด ตั้งแต่สีขาว White Pearl สีดำ Jet Black Mica สีเงิน Blade Silver Metallic สีเทา Graphite Grey สีแดง Red Metallic และสีโปรโมทอย่าง Energetic Yellow Metallic ซึ่งบางสีนั้นก็จะมีหลังคาดำให้เลือกเช่นกัน ภายในห้องโดยสาร เนื่องจากเป็นรถที่เปิดตัวในปี 2023 ดังนั้นจึงต้องมีการปรับดีไซน์ให้มันดูอินเทรนด์ขึ้นมาหน่อย รวมไปถึงวัสดุนั้นก็ต้องมีการบุนุ่ม เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่หนัง แต่จะเป็นวัสดุสักๆคล้ายๆผ้านั่นแหละครับ ส่วนไฟ Ambient Light ก็จะให้มาจัดเต็มเหมือนกัน ทั้งบนแผงประตูและคอนโซลหน้า ส่วนจอคู่นั้นถ้าเป็นตัวแพงๆ ก็จะมาพร้อมกับจอกลางขนาด 12.3 นิ้ว แน่นอนว่าฟังก์ชันนั้น นอกจากจะมีในส่วนของเครื่องเสียง ที่ยังไงก็ต้องรองรับ Apple CarPlay กับ Android Auto แล้ว ยังมีหน้าจอสำหรับบอกรายละเอียดการขับขี่ รวมไปถึง TPMS ที่จะบอกว่าลมยางแต่ละข้างเป็นอย่างไร ยังไม่พอครับ ตัวลำโพงเอง เมื่อก่อนนี้ Mitsubishi ก็จะดีลกับ Rockford Fosgate แต่คราวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น Yamaha ซึ่งจะมีถึง 8 ลำโพงกันเลย ส่วนมาตรวัดมาพร้อมจอสีขนาด 8 นิ้ว แน่นอนว่าหน้าตานั้นคุ้นเคยกันดีใน Xpander Hybrid กับ Pajero Sport ที่เพิ่งปรับหน้าไปเมื่อไม่นานมานี้ แต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้น หน้าจอก็จะถูกลดเกรดเหลือเพียง 8 นิ้วเท่านั้น ส่วนมาตรวัดนั่นแหละครับ ยกมาจาก Xpander ตัวที่เป็นเครื่องสันดาปมาเป๊ะๆ แต่พวงมาลัยนั้นไม่ว่าจะซื้อรุ่นไหน ก็จะมาพร้อมกับดีไซน์เหมือนกับ Triton ใหม่ ที่จะมีปุ่มเหมือนกับของทางฝั่งนิสสัน ซึ่งก็แน่นอนครับพันธมิตรเดียวกัน ด้านซ้ายนั้นควบคุมเครื่องเสียงและโทรศัพท์ ด้านขวาควบคุมจอแสดงผลการขับขี่และ Cruise Control พร้อมหุ้มหนังเจาะรู และตกแต่งก้านด้านล่างเป็นสีเงินอีกด้วย สามารถปรับระดับได้4ทิศทาง ติดตั้งที่ปัดน้ำฝน และไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ ส่วนคอนโซลกลางก็จะมีการตกแต่งช่องแอร์ที่จะดูกลมกลืนกัน และในบางรุ่นก็จะมีการตกแต่งสีน้ำตาลที่จะดูหรูหรายิ่งขึ้น ระบบปรับอากาศก็จะมาเป็นแบบ Air Auto แยกฝั่งซ้ายขวา ติดตั้งระบบกรองอากาศ Nano EX มาให้ครบ แต่ถ้าเป็น Air Manual Mitsubishi ไม่ใจร้ายถึงขนาดให้เป็นแบบ Air มือบิดนะ ก็ยังใช้ปุ่มดีไซน์แบบนี้อยู่ แต่จะมีการปรับลดฟังก์ชันบางอย่างออกไปภายใต้หน้าตาแบบเดิม นอกจากนี้ยังมีช่องแอร์เสริมที่จะเป่าลมสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ยังไม่พอครับ ฝั่งคนขับเองก็จะมีช่องเป่าเท้าด้วยเช่นกัน แน่นอนว่าเป็นออปชันที่แปลกดีเหมือนกัน แต่ใช้งานได้จริงไหม อันนี้ก็ยอมรับว่ามันก็โอเคนะ ส่วนการชาร์จโทรศัพท์นั้นก็จะมีทั้งเสียบสายผ่าน USB Type A และ Type C หรือจะชาร์จไร้สายก็สามารถทำได้เช่นกัน เกียร์อัตโนมัติก็จะมาเป็นแบบรางตรง และแน่นอนว่าก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วน นั่นก็คือ ฝั่งผู้โดยสารก็จะเป็นที่อยู่ของสวิตช์เบรกมือไฟฟ้าพร้อมปุ่มออโต้โฮดีไซน์ใช้ร่วมกันตั้งแต่นิสสันยันมิตซูแต่ถ้าเป็นฝั่งใกล้คนขับก็จะมีทั้งปุ่ม Start ซึ่งแน่นอนว่าจะทำงานร่วมกับกุญแจอัจฉริยะในดีไซน์ที่คุ้นเคย กับสวิตช์โหมดการขับขี่ที่ไม่ได้มีแค่ Eco Normal Sport แต่จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะมาเล่ากันในภายหลัง ทั้งนี้ก็มาพร้อมกับช่องเก็บของบริเวณข้างคอนโซล ที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่ง และกล่องคอนโซลกลางที่จะมีการเจาะรูให้ระบบปรับอากาศนั้นไหลผ่านได้อีกด้วย แม้จะไม่เย็นจัดเหมือนกับตู้เย็นแท้ๆเหมือนฝั่ง EV จีน แต่อย่างน้อยก็สามารถรักษาอุณหภูมิได้แน่นอน แผงประตูก็จะมีการดีไซน์ใหม่ให้มีความบึกบึนยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งสวิตช์กระจกไฟฟ้าที่จะใช้เซตเดียวกับ Mitsubishi Triton ใหม่ แม้กระทั่งสวิตช์ล็อกรถนั้นก็จะมาเป็นแบบเดียวกันเป๊ะเลย ซึ่งอันนี้หลายคนก็เอามาแซวกันว่ามันดูเรโทรนะ แต่ในความเป็นจริง รถยุโรปหลายๆค่ายเขาก็ใช้แบบนี้กัน เงยขึ้นไปข้างบนจะเห็นว่ากระจกมองหลังก็จะมีการตัดแสงทั้งแบบการปรับและแบบออโต้รวมไปถึงไฟอ่านแผนที่ดีไซน์เป็นแบบนิสสันสไตล์โดยจะมีไฟเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และที่สำคัญแผงบังแดดนั้นก็จะมีไฟส่องสว่างมาให้ที่นั่ง แน่นอนว่าตัวเบาะนั้นก็จะหุ้มด้วยหนังที่สามารถสะท้อนความร้อนได้ สีที่ใช้ก็จะเป็นดำแซมทอง นอกจากนี้ตัวเบาะคนขับจะสามารถปรับสูงต่ำได้ แถมวิธีปรับจะใช้แบบกลไก นั่นหมายความว่ารถคันนี้จะไม่สามารถปรับเบาะด้วยไฟฟ้าเหมือนกับเข็มขัดนิรภัยที่ไม่สามารถปรับระดับได้เลย แต่ถ้าเป็นตัวรองลงมาวัสดุหุ้มเบาะก็จะเป็นแบบผ้าสีดำนั่นเอง ส่วนหลังเบาะก็จะมาพร้อมกับกระเป๋าใส่ของที่จะมีทั้งกระเป๋าแบบขนาดปกติ และขนาดเล็กสำหรับใส่โทรศัพท์มือถือ และตรงแอร์หลังก็จะมีช่องชาร์จโทรศัพท์ทั้ง USB Type A และ Type C แถมใต้เบาะผู้โดยสารยังมาพร้อมกับช่องเก็บของอีก 1 จุด ส่วนเบาะหลังก็จะสามารถพับปรับเอนได้ในอัตราส่วน 40 20 40 ส่วนที่เป็น 20 นั้นก็จะเป็นที่พักแขนพร้อมกับที่วางแก้วน้ำนั่นเอง แต่บางฟังก์ชันนั้นจะยังคงปรับแบบอัตราส่วน 60-40 เช่นเคย อีกทั้งพื้นที่ห้องเก็บของด้านหลังก็จะมาพร้อมกับไฟส่องสว่าง และความจุที่จะมีมากประมาณหนึ่ง แน่นอนว่าช่องแขวนนั้นก็ต้องมีด้วยเช่นกัน ส่วนระบบความปลอดภัยนั้นขั้นพื้นฐานจะให้เลยครับ ระบบเบรก ABS EBD BA พร้อมกับระบบช่วยขึ้นเขา ระบบควบคุมการทรงตัว และถุงลมนิรภัยมีขั้นต่ำ 4 ตำแหน่ง แต่ในบางสเปคจะอัปเกรดให้เป็น 6 ตำแหน่ง ซึ่งจะมีการเพิ่มบริเวณม่านนิรภัย นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับ Mitsubishi Diamond Sense ซึ่งจะเป็นระบบ ADAS ของทางฝั่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับด้านข้างและขณะถอยหลัง ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ และระบบเตือนเมื่อรถเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ให้มาครบขนาดนี้แต่ขาดอยู่อย่างเดียวครับ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ซึ่งคาดว่าออปชันนี้หลายคนนั้นไม่ชอบกัน แม้ระบบช่วยถอยจอดก็จะมีทั้งเซ็นเซอร์และกล้อง แต่ก็จะอยู่แค่ด้านหลังเท่านั้น แต่ก็แลกมาด้วยระบบเตือนแรงดันลมยางที่จะมีไฟเตือนมาให้ เพราะบอกแต่ละล้อว่าแรงดันอยู่ที่เท่าไหร่ ขุมพลังก็จะมาพร้อมกับเครื่องเบนซิน 1.5 ลิตร MIVEC เหมือนกับ Xpander เลย แม้กระทั่งกำลังนั้นก็จะอยู่ที่ 105 แรงม้า แรงบิด 141 นิวตันเมตร เป๊ะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ CVT เท่านั้น ซึ่ง xForce ไม่มีเกียร์ธรรมดา โดยจะมีเฉพาะขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้น งานวิศวกรรมก็จะมาพร้อมกับช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบ Torsion Beam แน่นอนว่าต้องมาพร้อมกับพวงมาลัย power ไฟฟ้า และดิสเบรก4ล้อสำหรับโหมดการขับขี่ก็จะมีให้เลือกถึง 4 แบบด้วยกัน นั่นก็คือ normal สำหรับทางปกติ wet สำหรับทางลื่น gravel สำหรับทางที่เป็นกรวดหิน และ mud สำหรับทางโคลน แม้จะไม่มีระบบขับเคลื่อน4ล้อ แต่ก็อาศัยระบบควบคุมการทรงตัว ระบบเบรก และการตอบสนองเครื่องยนต์นั้นมาประยุกต์ใช้แทน แถมยังมี AYC สำหรับควบคุมเสถียรภาพของตัวรถ และ Idling Stop ที่เหยียบเบรกปุ๊บเครื่องดับทันทีสำหรับประเทศไทยที่ได้ข่าวว่าขุมพลังจะมาเป็นแบบไฮบริด แน่นอนว่าให้อ้างอิงจาก Xpander เป็นหลักก่อน ซึ่งขุมพลังก็จะมีขนาด 1.6 ลิตร พร้อมวาล์วแปรผัน MIVEC แน่นอนว่ากำลังเครื่องยนต์จะอยู่ที่ 95 แรงม้า แรงบิด 134 นิวตันเมตร ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าจะอยู่ที่ 116 แรงม้า แรงบิด 255 นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ CVT ขับเคลื่อนล้อหน้าสำหรับตัวเกียร์อัตโนมัติแบบไฟฟ้านั้น ดีไซน์ก็จะเหมือนกับ Xpander เลยครับ เน้นใช้งานเป็นหลัก พร้อมกับโหมดการขับขี่ที่จะเพิ่มทั้งโหมด EV ที่จะเน้นวิ่งไฟฟ้าเป็นหลัก และชาร์จสำหรับปั่นไฟเข้าระบบ แถมด้วยโหมด Tarmac ที่จะทำหน้าที่คล้ายๆกับโหมดสปอร์ต รวมกันเป็น 7 โหมด แน่นอนว่าต้องปรับจูนช่วงล่างใหม่ให้เหมาะสมกับตัวรถอีกด้วย ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนที่รถนั้นใกล้เปิดตัวครับสำหรับราคาจำหน่ายเห็นได้ชัดว่าแม้จะจัดเต็มขนาดไหน ราคานั้นก็ไม่ข้าม 1 ล้านบาทแน่นอนสำหรับในฝั่งอาเซียน พอออกนอกทวีปเอเชียจะเห็นว่าเม็กซิโกนั้นยังมีราคาที่พอโอเคอยู่ แต่ในอียิปต์นั้นมันก็จะมีรุ่นที่เหยียบล้านนั่นแหละ แต่ในคอสตาริกานั้นคาดว่าภาษีนำเข้าน่าจะสูงทำให้ราคาเริ่มต้นก็เข้าหลักล้านไปแล้ว ส่วนประเทศอื่นๆ จะเปิดตัวช่วงไหนผมไม่รู้ แต่ประเทศไทยเตรียมเจอกัน 2025 แน่นอน รายละเอียดเพิ่มเติมเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะมาเล่ากันในภายหลังครับ